วันนี้เราอยู่กับพี่แชร์นะครับพี่แชร์คนนี้พี่แชร์ครับ
ไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ
พี่แชร์เป็นทุกอย่างของ พี่โย สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้มาขับรถกับพี่โยครับกับรถคันนู้นเนอะ C 350e นะครับเป็น Plug-in Hybrid ซึ่งเดี๋ยววันนี้ไปนั่งคุยกับพี่โยดีกว่าเพราะเราตลอดทางเราสลับกันขับ
ใช่
แล้วพี่โยก็ไปนั่งหลังบ้างผมก็นั่งข้างบ้างนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวไปคุยกันบ้างว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกยังไงกับการขับรถคันนี้
ใช่ รู้สึกสนุก
จบแล้ว
เฮ้ยไปคุยกันดิไป
มาครับพี่โยครับเป็นเจ้าของช่อง Y-Life
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโยครับและนี่คือรายการ Wildlife
ไม่อันนี้ช่องผมนะช่อง <laughs> วันนี้มาคุยกับพี่โยนิดนึงละกันเกี่ยวกับความรู้สึกของการขับรถตัว C350e
Mercedes-Benz
รู้สึกว่าไงบ้างพี่
คือต้องบอกก่อนว่า Mercedes-Benz เนี่ยเราขับมาหลายรุ่นนะ
ใช่ใช่
และเราก็ชอบมาก
คือความจริงแล้วผมกับพี่โยเนี่ยเจอกัน <laughs> เยอะมากเจอกันบ่อยมาก
ใช่เจอกันโดยบังเอิญตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
รู้ว่าเป็นพี่โรงเรียนด้วยอะ
ใช่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาได้มาทดสอบ Mercedes-Benz เนอะ
ใช่
ต้องเท้าความก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยก็ทำอย่าเรียกว่าทดสอบแล้วเรียกทดลองขับรถเนี่ยมานานละเป็น10 ปีตั้งแต่สมัยทำ magazine อะที่เราเจอกัน
ครับ
ในทริป Mercedes นี่แหละ
ใช่ครั้งแรกสุดเลยคือเจอกันที่งานไมคอน อันนี้คือครั้งแรกเลยที่เราเจอกัน
ใช่ สนุกทุกครั้งแต่ถ้าเกิดมาพูดถึงตัว Mercedes-Benz เนี่ยเราว่าเรื่องของสมรรถนะอะไรคือมันสมราคาเราเรียกว่ามันสมราคากันซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาเจอกับ Mercedes-Benz เรารู้สึกว่าเฮียรถอะไรแพงชิบหาย
ความรู้สึกเหมือนใกล้เคียงกัน
แบบเฮียมึงเริ่มต้นนี่3 ล้านเหรอ4 ล้านเหรอแพงอ่ะพอมาได้ลองขับดูอ้าวเฮ้ยราคาของรถยนต์เนี่ยมันลดหย่อนตามสมรรถนะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์อันนี้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีราคาที่ต่างกัน
แตกต่างกัน
Mercedes-Benz เนี่ยเราถึงรู้สึกว่าเราขับทุกรุ่นเราชอบมันมีชอบมากกับมากที่สุดแค่แหละแต่ถ้าเกิดย้อนพูดถึงวันนี้เนี่ยเจ้าตัว C-Class เนี่ย350e ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยขับตัว C 220D นะตัวดีเซล
220D จริงๆพี่โยได้ไปขับในสนามช้างด้วยนี่
เป็นสนามแข่งรถช้าง International Circuit อันนั้นเนี่ยรู้สึกเลยว่าไม่ใช่รถทุกคันจะเอาลงสนามแข่งได้แต่ว่าของ
ใช่
Mercedes-Benz เนี่ยลงสนามแข่งได้ทุกคัน
อาจจะมีเสียวๆบ้างบางรุ่น
อาจจะมีเสียวบ้างใช่พวก SUV รถสูงเนี่ย
มันจะมีเสียวๆนิดนึง
เข้าโค้งลึกๆก็เสียวแต่ถามว่ามันไปได้ไหมมันไปได้
แต่ก่อนผมเคยไปทดสอบแหละแต่ตรงนั้นมันเป็นแนวของ AMG Line ก็เป็น Mercedes AMG จริงๆก็ไปลองขับตัว 220D เหมือนกันที่สนามซึ่งโอเคความแตกต่างของ AMG กับตัว 220D เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดนะเพราะว่าแบบไอ้ 220D มันเป็นรถปกติ
ใช่ใช้รถบ้าน
ใช่มันไม่ได้เป็นรถแข่งที่แบบเอาปรับแต่งมาแล้ว AMG ไปขับก็รู้สึกปลอดภัยกว่า
มันเกาะทุกโค้งไงแต่ราคามันก็เกาะทุกกระเป๋าเหมือนกันนะ
ซึ่งพอ C 220D คือมาได้ไกลมากคือความรู้สึกของมันแบบเฮ้ยเหมือนไม่ใช่เราขับแบบดีเซลเลยนะ คือเครื่องมันดี
อ่ะใช่ใช่ใช่คือเวลาเราเห็นหน้าตามันนะเราก็รู้สึกว่ามันจะไปได้เหรอวะใช้งานทั่วไปประจำวันอะไรเงี้ยแต่พอไปในสนามแข่งอ่ะเฮ้ยมันไปได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรากล้าบอกเพื่อนอ่ะเฮ้ยถ้ามึงรีบต้องไปส่งใครโรงพยาบาลเนี่ยมึงขับเร็วได้นะคันนี้โอเคมั่นใจได้นะแต่มึงจะไปห้าวเป้งที่อื่นที่กล้าพูดว่าเราลองมาแล้วในสนามเราก็เลยรู้ว่ามันไปได้เหนือกว่าที่เราไปตอนแรกพี่คิดว่าเฮ้ยกูขับรถเก่งกันเนี่ยวะ
ใช่ ไม่แต่ประเด็นคือเพราะว่าพี่มี instructor นั่งอยู่ด้วยไง มันก็เลยแบบไปได้
แล้วไอ้เตอร์บอกว่าอ๋อไม่ใช่มึงเก่งหรอกรถกูดี
<laughs>
เพราะมันจะมีนี่เว้ยบิวมันจะมี info อะไรของมันสักอย่างให้ดูว่าแต่ละระบบอ่ะมันทำงานมากน้อยแค่ไหนตัวช่วยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มันมีเว้ยทำให้เรารู้ว่าเฮียกูอ่ะขับรถเฮียนะแต่รถแต่ทำงานหนักมากเลย <laughs> ทั้งแบบว่า ABS ทั้งแบบตัวช่วยการทรงตัวแม่ง
คือทุกอย่างทำงานหมดเลย
คือแม่งทำงานแบบ 100% อ่ะทำงานทุกโค้งอ่ะหลังจากนั้นมาก็เลยของจริงอ่ะรถแม่งดี
เหมือนที่ไปนั่ง hot lap กับพี่อ่านครับ พี่อ่านเขาก็บอกว่าลองดีเอาเต็มที่เลย
ไปที่อีกไปที่อีก
ไปที่แล้วพี่อ่านก็พูดขึ้นมาว่าแบบอ๋อรถมันช่วยกูมากเลยอ่ะมันเหยียบไม่ไปแล้วเนี่ย
ตรงไหนแบบว่ารู้สึกว่าโค้งเนี้ยจะแหกแน่รถมันดื้อละ
<laughs> รถมันดื้อ
ไม่กูไม่ไปละ
แต่ที่แน่คือถ้าเกิดคุณอยากจะขับรถด้วยความเร็วสูงๆนะผมคิดว่าคุณอาจจะต้องไปโรงเรียนนิดนึงนะครับคือไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยพวกเราขับกันแบบ140 160 180กันเนี่ยคือจริงๆเราขับในสนามแข่ง
ใช่ใช่
คือความปลอดภัยมันค่อนข้างสูงคือมันมีโอกาสโอเคคุณอาจจะหลุดโค้งแต่มันมีพื้นที่
ถามว่าเคยพลาดไหมบ่อยแต่ว่ามันจะมี track ที่แบบหลุดได้อะหมุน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 แล้วก็ไม่ได้ไปเจอใครไงหมุนออกไปแล้วก็ไปจอดแมะอยู่ในกรวดอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ขึ้นมาทำให้เรารู้ว่าถ้ารถหลุดอะมันจะเป็นอย่างนี้มันน่ากลัวบอกเลยว่าขับรถเร็วเราพลาดเนี่ยโคตรน่ากลัวถ้าบนถนนเนี่ยไม่ใช่คุณพลาดคนเดียวคนรอบข้างคุณที่เป็นเพื่อนร่วมทางอะชิบหายหมดนะ
อืม อืม ผมยังจำได้เลยครั้งแรกที่ผมไปสนามบุรีรัมย์ที่บอกว่าขับแบบ60รอบโอ้แม่งจริง
เป็นไง โคตรเหนื่อยนะ
ขึ้นลงปุ๊บขึ้นคันใหม่ลงปุ๊บขึ้นคันใหม่ลงปุ๊บขึ้นโอ้โหไม่ไหว
แล้วถามว่าเฮ้ยตะกี้ขับรุ่นไหนมา
จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้เอามาพูดถึง 220D กับตัวนี้ดีกว่าผมคิดว่าน่าจะเปรียบเทียบแล้วใกล้เคียงที่สุด
จริงๆอ่ะเราเรียกมันว่า C class ดีกว่ามันก็จะมีตัว 220D เนี่ยก็เป็นดีเซลที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ว่า
ดีเซล ขนาดเล็กและการเป็น EQ Boost คือ
EQ Boost
มาช่วยผลักให้รถไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นเพราะว่า
เสริมกำลังเสริมกำลัง
ใช่เพราะว่ารถมันแบบเป็นดีเซลเครื่องมันหนักรถมันหนัก
ปกติ feeling ดีเซลคือแรงบิดเยอะนะกำลังเยอะแต่ว่าไม่จี๊ดจ๊าด
รถมันช้า
รถมันช้าพอมันมีตัวมอเตอร์ตรงนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่าการขับรถเนี่ยมันสนุกมากขึ้น
ซึ่งพอไปขับจริงในสนามก็ไม่ช้าเลยนะเร็ว
ก็ไม่เห็นรู้สึกเลยว่าดีเซล
ก็เร็วจังวะอะไรอย่างงี้แล้วพอมาเป็น C 350e ตัว E ห้อยท้ายเนี่ยคือ stand for plug-in hybrid คือ
เป็น electric ละ
มี electric เข้ามาเกี่ยวข้องคือเป็นรถไฟฟ้าแล้ว
ตัวนี้นี่ก็คือ เราจะเรียกมันว่าเป็นรถไฟฟ้าก็ได้แล้วนะอย่างวันนี้เนี่ยเราก็ได้ลองกันเลยนะปกติเนี่ยไฮบริดเนี่ยมันก็จะเป็นไฮบริดมันจะบังคับไม่ได้หรอกว่าวันนี้กูอยากขับไฟฟ้านะแต่คันนี้มันทำได้เว้ยซึ่งปกติเนี่ยบางคันมันก็เป็นไฟฟ้าแต่ถ้า
อืม
kick down อ่ะอยากจะแซงแบบอยู่ดีกดลงไปเงี้ยมันจะตัดไปที่เครื่องแล้วแต่คันนี้เนี่ยต่อให้คุณเร่งไปเนี่ยมันก็คือเร่งไปด้วยระบบไฟฟ้าวิ่งได้ถึง140เลยนะบิวลองแล้วนี่บิวบอกเกินน่ะ
เออใช่มันถ้าเหยียบฝืนๆหน่อยคือจริงๆระบบมันจะป้องกันให้คุณเหยียบได้ถึงแค่140ผมคิดว่าน่าจะเป็นระบบเกี่ยวกับความปลอดภัยและความประหยัดพลังงานไฟฟ้าแล้วกันแต่ถ้าเกิดคุณฝืนๆเหยียบไปเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปได้อีกซึ่งผมลองมาแล้วก็ขึ้นได้อีกประมาณ148
ใช่ใช่ เออ แบบ
150เนี้ยซึ่งขับในชีวิตประจำวันคุณน่าจะโดนใบสั่งยาวๆแบบเนี้ย
อ่า เละเทะเออ
<laughs> เอามาดู feel ดีกว่าพี่โอว่าแบบตอนขับไฟฟ้าอย่างเดียวอ่ะแต่พี่โอจะขับไฟฟ้าอย่างเดียวเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่พี่ขับไฟฟ้าอย่างเดียวซึ่งขับไฟฟ้าอย่างเดียวพี่ก็รู้สึกว่าปกติเคยเจอรถไฟฟ้าแท้ๆ100%เนี่ยมันจะมี
อืม
feeling ที่แบบจี๊ดจ๊าดวัยรุ่นสปอร์ตมากๆกับรถที่แบบว่าเป็นไฮบริดแต่พยายามบังคับให้ใช้ไฟฟ้าอันนั้นก็คือจะอืดเลยแต่ในตัว 350e ตัวนี้มันลงตัวมากเพราะว่ามันยังให้ความเร็วคือไม่ได้อืดมันนุ่มนวลมันเร็วแล้วก็ความเจ๋งก็คือเร็วแต่เรายังไม่รู้ตัวเลยคือขับไปแล้ว130
ใช่
135อ้าวเฮ้ย130กว่าแล้วมันเร็วแล้วมันนุ่มมันไม่มีจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีจังหวะสตาร์ทเครื่องยนต์เลยมันก็เลยแบบว่าให้ความรู้สึกแบบนุ่มนวลแต่ถามว่าเร้าใจไหมไม่เพราะว่ามันยังไม่ได้ feel การ warp ของรถไฟฟ้าจริงๆรถไฟฟ้าจริงๆเนี่ยมันจะเหมือนคันเร่งเหมือน volume หมุน10มา10หมุน100มา100ไม่มีจังหวะรอนะแต่อันนี้มันยังแบบว่าอ่ะค่อยๆไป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 เร็วแบบผู้ดี
คือจริงๆเร็วแบบผู้ดีเนี่ยมีมาตั้งแต่ตัว EQS จริงๆลองได้ลองขับ EQS จะรู้สึกถึงความเป็นผู้ดีของ EQS โอเคมันอาจจะเป็นแนวแบบเหยียบเท่าไหร่มันก็เหมือนหมุน volume แต่ EQS เหยียบเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนหมุน
อ่า
volume ค่อยๆมา
แต่ EQS ยังดีนะมีเสียงช่วย
ใช่ใช่ใช่ยังมีแบบความรู้สึกของเสียงเข้ามาช่วงวีดนิดนึง
งง
อันนี้ไม่มี
อันนี้เงียบๆไปแบบเงียบๆ
อันนี้เงียบใช่ใช่เราอาจจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเร็วขนาดนั้นเนื่องจากว่าช่วงล่างและระบบหลายๆอย่างของแบบ Mercedes-Benz มันช่วยไว้
ใช่ อันนั้นคือความรู้สึกตอนเราตัวพี่ขับแต่ดันไปรู้สึกถึงความแบบดีงามของมันตอนเรานั่งพอพี่ไปนั่งหลังอะบิวเหยียบไปเถอะไฟฟ้ากูก็ชิลเพราะไม่มีแรงแบบกระชากเร็วก็เร็วไปไม่รู้สึกเลยช่วงล่างที่เป็นแบบถุงลมอะที่เขาถูกออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักแบตเตอรี่200กว่าโลเนี่ยแล้วมันพยายามปรับสมดุลไม่ให้ท้ายมันห้อยลงแล้วก็ไม่ให้มันเอียงอย่างเงี้ยเวลาบิวขับเร็วแล้วบิวเปลี่ยนเลนพี่ก็ยังคงนั่งอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถตัวอื่นที่มันไม่มีระบบอะไรพวกนี้พี่อาจจะ
อืม เซไปเซมา
เบาเว้ยบิวเบา
<laughs>
<laughs> อันนี้คือความดีงามของมันนะ
เข้าใจแต่พอพี่โอเปลี่ยนมือครับก็คือผมได้ขับช่วงหนึ่งคือช่วงที่ผมขับเนี่ยรู้สึกโชคดีนะที่ได้ขับทั้งหมด3แบบเลยก็คือขับรถไฟฟ้าจนไฟฟ้ามันหมดแล้วก็เข้าสู่ไฮบริดแล้วก็ขับสปอร์ตด้วยผมรู้สึกว่าไฟฟ้าอย่างที่พี่โอบอกเลยคือมันไหลๆขับง่ายๆแต่พอเปลี่ยนเป็นไฮบริดปุ๊บโหเหยียบเป็นมาหลังติดเบาะ
รู้สึกเลย เออ มันก็จะมีจังหวะแบบอืดอืดแต่ก็ไม่ได้ทรมานมันก็ยังนั่งได้
ซึ่งผมคิดว่าไอเนี้ยมันเป็นลูกครึ่งที่ดีสำหรับคนที่ยังอยากได้ feeling ของการขับขี่แบบ
เอางี้ดีกว่าถ้าคนไม่ได้ขับรถหลากรุ่นแบบเราไม่รู้สึกหรอก
คือความไม่รู้สึกของพี่ในมุมไหน expect ไหน
ไม่รู้สึกว่าทำไมบอกว่ามันช้ามัน อืดมันเร่งไม่ขึ้นมัน
อ๋อเพราะเขาไม่มีตัวเปรียบเทียบเยอะขนาดเรา
ใช่เพราะอย่างพี่ไปขับไฟฟ้าล้วนเงี้ยพี่รู้สึกเลยว่ามางี้ก็มี
หงายหลังเลยอย่างนี้ก็มี
วาร์ปอะวู้ไปเลยอะอันตรายอะไรเงี้ยก็มีไงอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนไม่เคยลองหลายๆรุ่นนะแล้วมาขับตัวนี้แล้วเขาน่าจะ happy มากเหมือนกันนะ
คิดว่ามันเป็น transition ที่ดีอะไรอย่างนี้เลยแหละ
ดีมาก
ใช่ไหม
ดีมาก
อย่างหนึ่งที่ทั้งผมและพี่โยยังเดากันอยู่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ maintenance
อันนี้ไม่รู้จริงว่าไม่มีข้อมูลว่ะลืมถามเพราะว่าปกติเนี่ยทุกคนเนี่ยใช้รถสันดาปนะรถที่มีเครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าวิ่งเดี๋ยว
ใช่
5,000 10,000 โลแสนโลไปเช็คทีอะไรเงี้ยมันจะมีตัวกำหนดด้วยตัวระยะทางเพราะว่ามันทำงานด้วยเครื่องยนต์แล้วมีความสึกหรอของสายพานมีความสึกหรอของเกียร์มีเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกต้องเปลี่ยนแต่อันเนี้ยอ้าวแล้วกูจะดูจากอะไรวะเพราะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามันสามารถปรับเป็นรถไฟฟ้าได้ 100%
ถ้าสมมุติว่ารู้อยู่แล้วว่าจากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยไปกลับใน30กิโลแล้วมันวิ่งได้100โลเงี้ยเท่ากับอาทิตย์หนึ่งพี่ชาร์จ2ทีเครื่องยนต์กูยังไม่ติดเลยนะแล้วจะวัดจากอะไรว่าพี่ต้องเข้าศูนย์แล้ว
คือจริงๆเติมน้ำมันไปอาจจะบูดเลยก็ได้ครับ
มีโอกาสเพราะฉะนั้นแนะนำให้เติมน้ำมันที่ดีที่สุดเลยเพราะมันต้องอยู่ในรถเรา
ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขับออกต่างจังหวัดบ่อยๆเพราะว่าต้องเติมน้ำมันในการออกต่างจังหวัดนะคุณอยู่ในกรุงเทพเลยเนี่ยผมคิดว่าคุณก็ได้ใช้ไฟฟ้า 100% ตลอดแหละ
โอกาสเติมน้ำมันน้อยมากนะ
คิดดูดิ 90% ตอนแรกที่ออกจากที่ศูนย์เบนซ์ที่เราไปรับมา
กม. 30 บางนา
ผมว่ามันขับได้ประมาณ106กิโลเมตรเลย
อันนั้นต้องบอกว่าตอนที่เราออกมาเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ 90% นะ
ใช่มันยังไม่ถึงเต็มร้อยด้วยซ้ำ
เพราะว่าจาก manual เขาอะที่เขาโชว์อะแบตเตอรี่ 100% วิ่งได้100โลก็คือกิโลละ
ใช่ใช่ 1%
1% แต่เนี่ยมันออกมาที่ 90% แต่เราวิ่งได้
106กิโล
106กิโลมันถึงจะหมดแล้วพอมันหมดเนี่ยแล้วเราก็วิ่งไปเรื่อยอยู่ดีเมื่อกลับมา 2% 3%
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันเกิดจากการ
regenerate
regenerate นะเวลาถอนคันเร่งออกหรือเบรกเงี้ยมันก็ปั่นไฟกลับเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ในเมืองเนี่ยบางทีเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคุณหาชาร์จไฟแค่ครั้งเดียวก็ได้
ใช่ ก็เป็นไปได้เลยรู้สึกได้ทันทีครับว่ารถคันนี้ถ้าขับในเมืองใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวคิดว่าเหมาะกับการขับในเมืองจริงๆมันคือรถไฟฟ้าเลยถามว่าในราคาเท่าไหร่นะพี่3
มันคือรถไฟฟ้าแหละ
ล้าน
3,350,000 บาท
3,350,000 บาทแล้วคุณได้มาตรฐานของ Mercedes-Benz
ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยระบบความปลอดภัยนี้จัดเต็มกว่าตัว 220D นะมันมี
ที่
lane keep อะซึ่งไม่ใช่แค่เตือนอะไม่ใช่แค่สั่นไม่ใช่แค่เสียงมันดึงกลับแล้วก็มีเตือนพวกระยะข้างหน้าการทิ้งระยะอะไรพวกนี้คือมันจัดเต็มมากอันนี้แล้วก็สิ่งที่คนไทยยังชอบมากแต่ไม่เหมาะบ้านเราคือหลังคาซันรูฟ
มันเอากลับ ประเด็นคือมันช่วยทำให้ข้างหลังหรือคนนั่งหลังรู้สึกโปร่งขึ้น
อันนั้นคือข้อดีของมันเพราะว่าพอพี่นั่งหลังอ่ะพี่ตัวสูงตัวใหญ่ฮะพอมันได้ซันรูฟเนี่ยพี่เห็นท้องฟ้าเห็นอะไรพี่รู้สึกว่า มันก็ปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น
มีข้อเสียอะไรบ้างไหมคือที่เราขับมาด้วยรถไฟฟ้าอย่างเดียวมันมีข้อหนึ่งที่เราคุยกันในรถแล้วกัน
โอ้โหแอร์วูบวาบตอนแรกเฮ้ยขั้นเนื้อขั้นตัวป่ะวะอ๋อไม่ถามหลายคนแล้วอ๋อเป็นเหมือนกันหมดก็เหมือนกับว่า แอร์มันเย็นไม่ค่อยสม่ำเสมอ
ใช่ใช่
อันนั้นเหมือนจะเป็น character ที่หลาย ๆ รุ่นก็เป็นแบบนี้
เอาเหรอไม่ใช่คันนี้คันเดียว
พี่เจอมาหลายรุ่นแล้วที่มันจะเป็นอย่างนี้พอมันพยายามจะ save mode หรือ save พลังงานส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าของ Mercedes ตัว 350e ตัวเนี้ย
ครับ
มันมีเหตุและผลอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้เหมือนกัน รู้ไว้เลยว่าถ้าไปเจออะไรเงี้ยไม่แปลกเจอทุกคน
ก็อาจจะเป็นปัญหาเดียวคือผมอาจจะไม่ได้ขับตัว plug-in hybrid อื่นๆ เยอะขนาดพี่
อืม
แต่คันนี้รู้สึกได้หลังจากขับมาเพราะว่าเราขับออกมาตอนเที่ยงด้วยนะตอนบ่ายแดดมันค่อนข้างร้อน
ใช่ แล้วเราเปิดสลูปตลอดไง
แล้วพอแอร์มันแบบวูบวาบวูบวาบนิดนึงมันมีเย็นบ้างเบาบ้าง ไม่เย็นบ้างอะไรมันก็เลย
จากกินเบียร์
รู้สึก โอเคมีอะไรอยากจะพูดถึงอะไรเพิ่มเติมไหมพี่เกี่ยวกับรถคันนี้ที่ขับมา
พี่ว่ารถคันนี้เนี่ยตัว 350e ตัวเนี้ยเขามีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนพอพี่เปิดไปพี่ก็ เฮ้ย แต่บางคนน่าจะว้าว เพราะเบาะ two-tone ซึ่งไม่ค่อยเจอในรถ segment นี้ของ Mercedes-Benz เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นแบบมาแดงมาเลยเงี้ย
เพราะว่ามันคือดำแดง
เออมันคือดำแดงแบบวัยรุ่นสัตว์อะแล้วก็ไอคอนโซลที่มันเป็นแบบว่าเหมือนลาย
Kevlar
Kevlar นะเอออะไรพวกเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นการเจาะกลุ่มไปแล้วว่าต้องเป็นคนชอบแบบชอบขับรถต้องเป็นวัยรุ่นที่แบบว่ามีความสปอร์ตอะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าเรื่องที่นั่งหลังเนี่ยอาจจะขึ้นลงยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็น C class อะเราเคยจับคลาสที่มันใหญ่กว่านี้มันขึ้นลงง่ายกว่านี้
เช่น S เป็นต้น
ใช่ อันนี้ก็ด้วยดีไซน์ของประตูหรืออะไรที่มันแบบว่านิดนึงอ่ะไม่ใช่ปัญหาหรอก
มีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าในรถคันนี้มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะ เพราะว่ามันเริ่มถ่ายทอด DNA กันมาคือล้อแม็ก
เออ
คือตัวเนี้ยล้อแม็กมันเหมือนได้ DNA มาจากรถไฟฟ้า คือเราเลยสรุปกันได้ง่ายว่ารถคันนี้มันรถไฟฟ้าแหละเพราะแม่งมีอะไรหลายๆอย่างที่มันมาจาก
มาประมาณนั้นแล้วอ่ะ
เออใช่
เขาเน้นเรื่อง aerodynamic ชัดเจนมาก คือระยะทางอ่ะ อันนี้ทางเทคนิคที่เขาพูดเลยนะ ระยะทางที่เราได้100กว่าโลเนี่ยเป็นผลจากล้อนี้เหมือนกัน เพราะเขาถูกออกแบบมาให้มันลู่มาจากกันชนด้านหน้า แล้วก็ลมแบบมันไม่โดนดูดเข้าล้อ ปกติเราเห็นล้อมันซี่ๆใช่ไหมลมก็จะดูดเข้าไป
อันนี้ก็ตัดอากาศไปเลย
ตัดเลยตัดมาด้านข้าง แล้วก็รับกับ skirt อะไรพวกเนี้ยคือเขาคิดมาแล้ว
ไอลักษณะการออกแบบแบบนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วในตัว EQS
EQS เป็นรถไฟฟ้า 100%
ใช่ คือการวิ่งได้ไกลถึง 770 กิโล
โคตรโหดอะ
มันคือมีอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ที่เป็น element ช่วยนะครับ ซึ่งไอเนี้ยได้ DNA จากรุ่นพี่ถ่ายทอดมาสู่รุ่นตัวมันเอง
และอีกอันหนึ่งที่โดนถ่ายทอดมาคืออะไรไฟหน้า
อะไร อ๋อ digital light
ซึ่งมันจะโดนแผลงฤทธิ์ในปีหน้าแล้ว ก่อนหน้านี้ใน EQS อะมันโดนติดมา ใน Maybach ก็ติดมา แต่ว่า digital light เนี่ยทำไมมันถึงเป็น digital light ซึ่งแต่ก่อนมันก็มีทั้ง multibeam มีทั้ง LED ใช่ไหมเราว่ามันก็สุดยอดแล้ว แต่ digital light เนี่ยเขานับเป็นพิเศษเพราะว่ามันไม่ใช่ฉายแสงไว้ธรรมดา มันยังฉายภาพด้วย
อ๋อ มันฉายไปบนถนนให้เราเห็น
เออ มันฉายเป็นไอคอนเลยว่า เอ้ย ข้างหน้าเป็นทางเบี่ยงนะ มันไม่ได้มาแค่เสียงแล้วระวังข้างหน้าทางโค้งทางเบี่ยง มันฉายเป็นภาพบนพื้นเลย
อันหนึงที่ผมฟังจากพี่กายมาแล้วชอบมาก ๆ เลยคือเขาฉายไปให้เห็นว่ามีคนอยู่ด้วยนะ คือเรดาร์มันจะทำงานคู่กับ digital light
เออ นั้นแม่งโหดจริง
นั้นมันดีมากเลยนะ
แม่งอย่าง Star Wars
สุด ๆ ไปเลย
ตัวนี้บอกก่อนว่าประกอบไทย
ก่อนหน้านี้มันจะเป็นประกอบนอกเอาเข้ามาใช่ไหม
ใช่รถนำเข้า
ตัวนี้เป็นประกอบไทยแล้ว
ราคาก็เลยโอเค
ตัวนี้อยู่ที่ 3,350,000 บาท
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งขึ้นมาจากตัว C220D AMG ขึ้นมาประมาณ 300,000 นิดๆใช่ไหม
เออ300,000 แต่พอตอนแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหไม่แพงจังวะอ่ะพอได้มาลองขับดูเอ้ยก็โอเคนะ
ก็พอสามารถใช้ไฟฟ้าได้ 100%ทุกวันในชีวิตผมว่าแม่ง work
ก็ work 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 ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
ก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าระบบ subscription หรือระบบ after service ของ Mercedes ที่กำลังจะเปิดขึ้นมานะครับ มันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ คือมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ช่วยในการขับขี่ของเราได้จริง ๆ เกิดขึ้นมาในระบบของ subscription ใน Mercedes-Benz นะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่ มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมพี่
ก็ขอฝากช่องไว้นะครับ Y-Life ครับ
Y-Life ครับ ไปตามได้ <laughs> ขอบคุณมากพี่โย
ขอบคุณครับบิวครับ ยินดีครับ
เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่ สวัสดีครับ
ครับ